เรามาจะมาทดลองในแอป TikTok เนาะนี่จะเอาเจลลงแล้วนะ จึ๊บ เนี่ย มันลงบ่ออก <laughs> เอาเจลลงแล้ว ต่อมา เหม็น ปิดไฟดิ ไฟ
พี่ไปเดี๋ยววันดิ
มันไม่ออก
พี่ไปเดี๋ยววันดิ
ฮะ
เดี๋ยววันไม่แล้ว
นี่น้ำมันอย่างเต็มอยู่
ฮะ
น้ำมันอย่างเต็มอยู่นี่
อ๋อคุณคือมั้ง เอาทำไม่ได้
ทดลอง
แต่ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดอยู่คนเดียวว่ามันเล่นไปนะ
ค่ะ
นี่ไอ้นี่เลย
เจียว
อันตรายไหม
ไม่อันตราย
เกิดได้เลย
ไม่เคยเห็นในแอป TikTok เขาทำวะให้ไฟเนี่ยจุดแบบนี้ต้องเอากระดาษเฉยที่มันจะเป็นไฟ
อันตรายไหม
ไม่อันตราย
เจียววันปลุกเลยนะได้ไหม
ไม่
ไม่ต้องกดเล่นเลยพวกมันนี่ ไม่ต้องกดเล่นเลยอย่าเข้าหน้าเก๋ๆออกมาเลย
โอ้ยไม่ได้พ่นแหละ
เล่น